พร้อมที่จะเจอคุณไรอันหรือยังครับ
โอ้โห เสียงขนาดนี้น่าจะพร้อมแล้วค่ะพี่บูล
เสียงขนาดนี้ แต่ว่ามันยังเบาอยู่นะน้องแพรเพราะว่าคนไหลโอ้โหเยอะมากนะฮะแน่นมากห้างแตกมากนะครับผมขอดังๆอีกสักรอบได้ไหมฮะพร้อมจะเจอคุณไรอันหรือยังครับ อืมนะฮะ
ห้างแตกมาก ข้างบนก็ส่งเสียงได้นะคะ อุ้ยแค่นี้เองเหรอ
ข้างบนล่ะข้างบนข้างบนขอเสียงหน่อยข้างบนครับ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
อ่าถ้า ครับ
แฟนคลับคุณไรอันขอเสียงหน่อยค่ะ
เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับพบกับคุณไรอันได้เลยครับ สวัสดีครับ พี่ดีเจใจดี ผมมีเรื่อง ขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ แต่คนหายจากบ้าน ไปตั้งหลายเดือนแล้ว ผมออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ เขาชอบฟังรายการของพี่มาก พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยประกาศตามหาเขา ให้ผมที วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเท ให้คำคำนี้ ประกาศให้ที ทุกนาทีคนนี้เพียงได้ ไม่รู้ทำไมเธอจึงหนีไปไม่ลา ทิ้งให้ผมห่วงหา รอเธอกลับมาน้ำตาร่วงริน วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำอ้อนวอนฝากเป็นบทกลอนให้เธอย้อนคืนบ้านคืนถิ่น ช่วยอ่านทุกวัน ไม่นา เธอคงได้ยิน ฝากกลอนผ่านคลื่นบอยพินไปถึงยุพินว่ามีคนรอ พี่เฝ้ารอ รอน้องกลับ หลับไม่ลง เจ้าไปหลง อยู่ที่ไหน กับใครหนอ ทิ้งให้พี่ ปวดร้าวเฝ้าแต่รอ เจ็บและท้อ ก็จะขอ รอเจ้าคืน ลอนรักฝากไป จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้าส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดีหรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู ตอบพี่น้อยให้รู้ฝากข่าวชมตรู ไว้ที่ดี เจ ขอบคุณครับ ลอนรักฝากใจ จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้าส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดีหรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู ตอบพี่น้อยให้รู้ฝากข่าวชมตรู ไว้ที่ดี เจ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีท่านนะฮะทุกทุกชั้นด้วยนะครับ อะไรนะ นี่โอเคปากหวานปากหวาน เปิดเพลงช้าไม่ไม่เปิดเพลงช้านานแล้ว อ๋อนี่แขกเวทีไหมฮะนั่งโซฟาขาวนะ สวัสดีเจ้าภาพด้วย นะฮะเจ้าภาพหน้าคุณคุณ วี ไอ พี เหรอฮะอ๋อ อย่าติดที่อกงั้นไม่เอา